สวัสดีครับ เมืองน่านน่าอยู่นะครับ จังหวัดน่านน่าอยู่ก็นี่เป็นกล้วยหอมเขียวนะครับ พอถัดไปประมาณ เมตรครึ่งก็จะเป็น องุ่นนะครับ พันธุ์สายพันธุ์นี้น่าเป็นโอปอนะครับ ผมไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า ลักษณะการปลูกตอนนั้นก็คือ ผมก็ไปดูหลายคลิปแต่ผมดูอยู่คลิปหนึ่งว่า องุ่นมันชอบกินลึกเราต้องลองก้นหลุมให้มันนะครับผมใช้ตอป่าในการปลูก เพิ่งให้มันเลื้อยหญ้าคุมไปตั้งหลายรอบนะครับหญ้าบริเวณตรงเนี้ยคุมนะครับ คุมต้นองุ่นนะ ต้นเนี้ยผมก็เลยทำที่เลื้อยให้มันเมื่อสองวันนี้เองมันก็ เริ่ม ไม่แมลงไอ้พวกหนอนมากินก็ไม่ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่า เราก็ตัดใบนั้นทิ้งโยนหนอนทิ้งไป นะแค่นั้นเองครับวิธี สังเกตดูว่าเราแค่ผมแค่ตั้งไว้แค่วันเดียว สองวันนะครับใบมันก็จะวิ่งหาแดดละมันก็จะหันหาแดดแล้วครับเหมือน ปรับทิศหาแดดนะครับพยายามเลื้อยขึ้นมา ก็ลักษณะการ ทำก็ประมาณนี้ครับทางนี้เป็นทิศเหนือนะครับ ด้านหน้าด้านหน้านี่คือทิศเหนือหน้าบ้านผม ทำไมผมเอาองุ่นไว้ด้านหน้าบ้านผมเพราะว่า องุ่นน่ะมันมันไม่ชอบร้อนจัดนะครับมันชอบเย็นแล้วก็มีแดด โดย เอาทรายมาถมด้วยเอาทรายมาถมข้างบนเพื่อให้เกิดให้เกิดการเย็นนะครับแต่ไม่ได้เอาทรายแถวเนี้ยแหละครับที่ขุดเจอนะ ไปเราไปเราไปด้านนี้ก่อนนะครับ นี่คือทิศเหนือนะครับ แล้วก็ไปด้านนี้มามาดู มาดูกันครับก็คือตรงนี้เป็น ลืมอีกแล้ว <laughs> วันคิดได้แล้วก็ลืมอีกแล้ว เขาเอาไปต้มกันอะไรนะ สมองไม่ค่อยดีนะครับทุกคนก็ดูแลร่างกายด้วยครับ นี่ที่ผมจัดการไปเรียบร้อยแล้ว แทงแยกออกไปนะครับนี่ครับ การปลูกของผมก็คือผมจะตัดให้มันเหลือสองใบนะครับ ทำไมให้เหลือสองใบเพราะว่า ลดการคายน้ำแล้วก็ ให้เวลาลมมันมาเงี้ยมันหนักครับรากมันยังไม่หยั่งลึกมันสามารถล้มได้มันหนักใบนะครับ ตัดให้เหลือใบเดียวก็ได้นะครับ ให้มันพยุง พยุงตัวมันก่อน เฮ้ยนี่นี่ วันนี้คือเสนอคลิปชื่อนะครับยังไม่ได้บอกเลยว่าเสนอชื่อว่าคลิปอะไรนะครับ หญ้าคุม หญ้าคา หรือจะสู้หญ้าคุม <laughs> นี่ ผมให้ดู นี่ผมคุมผมเอามาเอาหญ้ามาคุมหญ้าคานะครับ ตรงนี้ครับ บริเวณนี้นะครับนี่ ทีนี้มันคุมของมันเองนะครับ เนี่ยมันคุมของมันเองนะครับ เนี่ย คุมของมันเอง ผมก็สามารถเอาเก็บเกี่ยวผลผลผลิตที่ว่าหญ้ากำลังสังเคราะห์แสงมาได้เนี่ย เอามาให้อาหาร ต้นโกโก้ต้นนี้คือ ผมปลูกแบบตามมีตามเกิดแล้วรากมันโผล่โอ้โหตากแดดตั้งหลายวันมันก็ยังอยู่ได้นะครับ ผมไม่ตายนะครับ ดูถ้ามันรอดได้ผม ให้มันเลย กล้วยผม ผมก็เอาน้ำใส่มันนั่นแหละ มันก็ล้ม พอมันล้มผมก็เอาจับมาตั้งตรงแล้วทีนี้มันก็น่าจะซับดูดยึดละเรียบร้อย เหมือนการหล่อเสาปูนนะครับ เรียบร้อย ต้องรดน้ำให้มันครั้งหนึ่งก่อนนะครับ อย่างน้อยครั้งหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าที่ ถ้าที่คุณไม่ดีอ่ะต้องหลายครั้งแต่ ที่ผมอ่ะดีครับ เพราะว่าผมใช้หญ้าคุมหน้าดินครับหญ้าคุมหรือ หญ้าคาหรือหรือจะสู้หญ้าคุมนะครับ นี่ครับหญ้าคุมทั้งนั้นนะครับ เนี่ย เนี่ยผมเข้าไปเข้าไปดูนู่นครับมันคือหญ้าคาไปหาไม่ได้เลยหญ้าคุมหมดครับ ลักษณะการทำสวนของสวน ด้านนี้ครับ ก็คือเป็นทิศตะวันออกนะครับเนี่ยครับแดดเริ่มออก ผมจะทำด้านนู้นสูง ด้านนี้ต่ำนะครับ เพราะจะเอาพืชที่ชอบแดดมาไว้ด้านนี้จะเอาไอ้ สับปะรดอะไรมาไว้โซนเนี้ยครับ ตรงนี้น่าจะได้ทุเรียนต้นหนึ่งนะเอาไว้กิน เล็งชะนีไว้ละ เขาบอกว่ามันทนโรค หมอนทองไม่เอาแล้วครับหาซื้อกินก็ได้ น้าก็ทำหมอนทองนะ นี่ก็เป็น หอมกะเหรี่ยงนะครับ หอมกะเหรี่ยงมันมีหลายชื่อนะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ มันจะเปรี้ยวๆมันก็ดีนะสำหรับคนที่ว่าเป็นเบาหวานนะครับ นี่เป็นโซนของสับปะรด ผมต้องย้ายเนี่ยตรงเนี้ยมันตรงนี้มันจะพลางละ เพราะโดนกล้วย สายพันธุ์นี้เข้าไปนะครับ สายพันธุ์นี้ถ้าไม่แทงครับไม่ออกครับพอแทงพอแทงออกไปปลูกครับผมแทงออกไปปลูกสามสี่ต้นนะครับ โอ้โหนั่นลูกออกเลยสองเครือนะครับนั่นนะสองเครือ ที่ผมไอเครือไอกอนี่ผมไม่ได้แทงนะครับอ่าผม ไล่ไปครับไล่ไป ลำไยคิดตั้นเนี่ยผมเคยให้ดูแล้วครั้ง มันชอบอากาศตรงนี้นะผมว่ามันโตเร็ว เดี๋ยวผมจะลุกเข้าไปดูดิตรงนี้มีอะไรมั่ง เดี๋ยวไปเก็บมะเขือก่อนลูกนึง เอามะเขือไป มะเขือก็เป็นสารอาหารที่ดีนะ หอยทากหอยทากมะเขือ ผมไม่ไม่เน้นการฆ่าสัตว์นะครับ ผมเน้นการอนุรักษ์สัตว์ไส้เดือนอะไรพวกนี้ผมก็ถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าปั๊บ ไส้ไส้เดือนมันก็ จะหนีครับหรือว่าตาย ผมก็ไม่รู้นะ อ่ะเราลุกมาด้านนี้ละ ขึ้นมาแล้วจะเป็นโซนแบบ โซนด้านนี้จะเป็นโซนโกโก้ซะเยอะครับกับ เพราะว่าโกโก้เนี่ยด้านนี้จะขึ้นดีแล้วก็มะระขี้นกนะครับ นี่คือ นี่คือมะระขี้นกที่มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับนกมาขี้ไว้ เขามากินต้นเขามากินอะไรแล้วก็เขามาเกาะเขาไปกินจากที่อื่นแล้วเขามาเกาะนี่หรือว่าเขากินแถวนี้แล้วเขาก็เกาะขี้แถวนี้ครับ ก็เนี่ยกล้วยก็เป็นอย่างเงี้ย ต้นนี้ยังไม่ได้แทง ยังยังไม่ได้แทงเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้แทงหน่ออะไรช่วยมันเลย แต่มันก็ยังออกดู ผมก็เลย เอาไปก่อนผมจะแทงไปปลูกด้านฝั่งนู้นมั่งนะครับ นี่เห็นไหม โกโก้ด้านนี้จะโตดีนะครับโกโก้ผมจะลง เป็นแนวไปเลยครับห่างกันสามเมตร โซนตรงนี้มีหญ้าคาทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวทำให้ตามคลิปก่อน มีมีหญ้าหลายชนิดนะครับผมก็ข้ามไปหลายตัวละหญ้าลืมบอกไป เดี๋ยววันหนึ่งค่อยมาบอกวิจัยหญ้าเดี๋ยวก็จะแถมให้บ้าง ตรงนี้มีโกโก้นี่นี่นี่โอ้เกือบเหยียบเลยครับเนี่ย ผมต้องเอาหาขวดหาอะไรมาตั้งไว้แล้วครับ ไม่ค่อยอยากเอาไม้มาปักเวลาบางทีมันเดินเดินแล้วมันจะทิ่มขาทิ่มอะไรได้นะครับเวลาเราล้มทิ่มได้ พวกม็อบอะ หาขวดหาอะไรมาวางไว้ดีกว่าเดี๋ยวผมเอาขวดมาวางไว้ เราเห็นเวลาเราเดินเราจะเห็นขวดไง เดี๋ยวเดี๋ยวมามาดูตอนนี้มาดู ส้มนะครับบางมด ตรงนี้มันชอบมากเลยแล้วผมเอาต้นใหญ่มาปลูกนี้ด้วยก็คอยดูแลอย่าให้เถามันพันแค่นั้นเอง แค่นั้นเองครับวันหนึ่งก็ เราก็เดินเล่นในสวนเราเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็ส้มบางมดเหมือนกันแต่ต้นนี้ต้นเล็กแล้วมาเจอแดดแรงด้านนี้มันก็โตช้าหน่อยแล้วก็บวกกับ มีตัวอะไรมากินมันบ่อยอีกเหลือเกินต้นนี้ สู้ตัวนู้นไม่ได้แข็งแรงจริงๆเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพาไปดู อันนี้พาไปดูหญ้าคาก่อน มันไม่มีแล้วนะครับหญ้าคามันก็ผมแก้ไปหลายจุดมากโดยใช้หญ้าคุมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีนี่นี่นี่ โกโก้อันนี้เป็น ไอ้เงาะนะครับขึ้นแล้วสบายมาก มะพร้าว นี่ก็ปลูกเหมือนเดิมนะเห็นไหม กล้วยเห็นไหมปลูกเหมือนเดิมเห็นไหม แทงมาจากตรงนี้แหละนี่ เหลือสองหนอนี่ครับเดี๋ยว ต้องดึงออก เพราะว่ามันออกแล้วเห็นไหมนะ ปึ๊บ มานี่ครับ เดี๋ยวต้องเอาตะไคร้หอมมาลงบ้างละอันนี้นะ โกโก้ไม่แทบจะไม่มีหญ้าคาเพราะมันสู้หญ้าคุมไม่ได้ครับนี่ นี่ก็โกโก้ ไปดูเรื่อยๆผมเดินเร็ว ถ้าหยุดอธิบายนานยุงมาครับ นี่โกโก้เห็นไหม ผมให้ดูเลย ด้านหลังเป็นป่ายูคาแต่ว่ามีคลิปแยกออกไปแล้วครับไม่ไม่ทำซ้ำละ ต้นนี้โตเร็วสุดครับโกโก้แบบลงดิน ลงถุงกับลงดินไม่เกี่ยวนะครับถ้าถุงถ้าถ้าถุงคุณมีสารอาหารเยอะมันก็โตเร็ว ลงดินถ้าคุณมีสารนะมันก็โตโตเร็วเหมือนกันถ้าไม่มีสารอาหารมันก็จะโตช้าเนี่ยอันนี้ได้ประมาณนี้ ไปเราไปดู อีกโซนหนึ่งมะระขี้นกขึ้นเองตามธรรมชาตินะ ปล่อยเลยครับให้มันคุมแบบนั้นไปเลยเราจะได้เก็บเอาลูกมัน โกโก้อีกต้นหนึ่งตรงนี้แดดแรง เอากล้วยมาช่วยก็ยังไม่ไหวยังไม่โต โซนตรงนี้ก็ได้โกโก้อีกต้นหนึ่งนะ โกโก้ผมลงเยอะแต่ว่าเดี๋ยว ให้มันขึ้นก่อนเถอะให้มัน หยั่งรากก่อน นี่เป็นหญ้าที่ผมชอบมากครับหญ้าเหรียญ หญ้าใบต่างเหรียญเนี่ยแหละเขาเรียก ทำไมถึงเขาเรียกใบต่างเหรียญผมก็ไม่รู้นะแต่ผม เริ่มตกแต่งมาแล้ว เริ่มมาถอนมันแต่ไม่ได้มาทำคลิปนะผมก็จะให้ดูนะครับว่าผม หญ้าเนี่ยจะคุมหน้าดินเลยนะครับจะคุมแบบแน่นเลยหน้าดินอย่างเงี้ยแน่นๆเลยครับ แน่นๆเลยแน่นๆ แน่นเลยครับ ผมเอามาปลูก <laughs> เอาเอาไอ้ต้นเนี้ย มาปลูกไว้ตรงหญ้าใบต่างเหรียญตรงนี้มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆไปผมเคยเอาทุเรียนมาลงเนี่ยแต่ผมก็ปล่อยให้หญ้าเนี่ยมันขึ้นผมบอก อย่าทำร้ายมันนะอย่างนี้ ทุกวันนี้หมูมันแพร่มาขนาดเนี้ยผมก็ลื้อมาเดี๋ยวมันก็ไปอีกเรื่อยๆ โดยที่ว่ามันไม่ได้มาเป็นปัญหากับหญ้าตัวอื่น แต่หญ้าตัวอื่นนะจะไปคุมมันตายครับมันก็เหมือนกับคล้ายๆกับหญ้าคานะแต่ว่ามันน่าจะอึดเพราะมันเหยียบย่ำได้ครับ มันเป็นหญ้าที่ผมว่าสวยนะถ้ามันขึ้น ผมก็เลย พยายามรื้อหญ้าแล้วเอามาคุมที่โคนกล้วยอย่างเงี้ยให้กล้วยมัน ให้มันเป็นเป็นเป็นที่อยู่ของไส้เดือนผมเคยบอกไว้ละ อันนี้ก็จะเป็นสวนพริก ไม่ต้องกลัวครับสวนพริกไงมันชอบแบบนี้ครับ ผมสังเกตดูแดดที่นี่มันแรงครับแดดที่นี่มันแรงแดดสมัยนี้มันแรงดีกว่าไม่ใช่แดดที่นี่แดด แดดยุคนี้มันแรงครับเพราะว่า เกิดจากการเผาขยะเกิดจากการ เผาขยะอะไรพวกเนี้ย แต่ผมมาขุดหลุมลงไปเพื่อเอาขยะใส่ไปในหลุมที่ผมเคยบอกคลิปอื่นๆมาเนี่ยที่ผมเคยบอกไปแล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็จากกันไปด้วย หญ้าใบต่างเหรียญนะครับที่สวยๆ ผมว่ามันโอเคนะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ เนี่ยเดี๋ยวมันมันก็เลื่อยเลื้อยไปเรื่อยนะครับเนี่ยมันมันเลื้อยยาวไปเลยนะเนี่ย ผมก็ต้อง เลื้อยให้มันไปเรื่อยๆเนี่ย วิธีการเลื้อยของผมนะครับผมจะใช้ไอ้กรรไกรตัดกิ่งไม้ครับมาตัดตัดตัด แล้วบางทีผมก็ดึงอย่างนี้ครับ บริหารมือเราไปนะครับ ดึงนี้ แต่การดึงเนี่ยเราระวังหนามแค่นั้นเอง ถ้าเราเจอหนามปุ๊บเราจับเบาๆ แล้วก็เอาไอ้ ไอ้กรรไกรตัดกิ่งตัดแล้วก็ไปโยนที่โคนต้นไม้นะครับ ผมก็เอามาโยนที่โคนต้น มะม่วงของผมนะครับ แล้วก็ หมามันจะได้ไม่ต้องมานอนนะครับ เพราะหมามันนอนหนามก็จิ้มมันนะครับ <laughs> นี่ครับมีหนามเนี่ยผมไม่เอาออกครับ หญ้าหนามเนี่ย ถ้ามันมันมัน หมามันไม่ค่อยมาหมาผมไม่ค่อยมาวุ่นวายกับต้นไม้หรอกมันมันมันรู้มันรู้เรื่อง แต่หมายถึงว่าที่อื่นน่ะ มันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้เข้าใจไหมครับ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะมานอนทับไง เราก็ไม่รู้ ตอนที่ผม รื้อแรกๆนะมันยังไม่กระจายใหญ่ขนาดนี้นะนี่มันมันเริ่มแบบว่ามันมันเริ่มแน่น มันเริ่มแน่นครับ รื้อแรกๆมันยังบางๆอยู่ มันเหมือนได้รับแดดเต็มๆผมก็จะรื้อตรงเนี้ยผมก็จะรื้อเข้าไปอีก ตรงนี้หนามทั้งนั้นเลยนะเนี่ยต้องรื้อมาคุมนี่ ก็วันนี้จากกันไปด้วย แค่นี้ครับก็โน่ครับมาละ แล้วก็จากกันไปด้วยการเดินกลับบ้านนะครับ ก็นี่ครับมันมีเห็นไหม มะละกอด้วยบ๊ายบายครับ